The Intelligence พาเที่ยว ขอชวนไปท้าลมร้อนที่ 3,000 โบก จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากวิวจะดีแล้ว สถานที่นี้ยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ จินตนาการ วิถีชีวิตและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ มาให้เราได้สัมผัสไปพร้อมกัน 3,000 โบกคือแก่งหินขนาดใหญ่ที่จะเผยตัวออกมาเฉพาะบางฤดูกาลเท่านั้น เพราะว่าหลุมและบ่อที่เราได้เห็น จริงๆ แล้วเขาจะจมอยู่ใต้แม่น้ำโขง ที่ตั้งของ 3,000 โบกอยู่ในบ้านโป่งเป้า อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ถ้าขับรถมาเที่ยวที่นี่ จะต้องใช้เวลาจากตัวเมืองอุบลประมาณ 2 ชั่วโมงนะ เพราะตรงนี้คือพื้นที่ที่ติดกับชายแดนประเทศลาว คำว่า 3,000 โบก มาจากการที่พื้นที่ตรงนี้มีแอ่งน้ำเกิดขึ้นมากมาย จากการที่แม่น้ำโขงกัดเซาะลงมาเรื่อยๆ และคำว่าโบกก็แปลว่าแอ่งน้ำหรือว่าหลุมนั่นเอง พอเราไปถึงก็จะมีรถให้บริการนักท่องเที่ยว จ่าย 200 สามารถลงไปถึงจุดที่ได้เห็น 3,000 โบกเลย และด้วยความที่มีอยู่ตั้ง 3,000 กว่าโบก เราจะเดินเลือกไปดูโบกไหนที่สวยที่สุด ก็สามารถรับคำแนะนำจากน้องๆ ที่มาทำหน้าที่ไกด์นำเที่ยวได้ สิ่งที่เราประทับใจเกี่ยวกับ 3,000 โบก นอกจากแอ่งน้ำหลากหลายขนาดและมีรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการ รวมไปถึงการถ่ายรูปที่เหมือนอยู่บนดาวอังคาร การมาเห็น 3,000 โบกทำให้เราได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ที่แม่น้ำโขงกัดเซาะหินทรายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูพานตอนปลาย แล้วแต่ละส่วนโค้งเว้าของ 3,000 โบกเขาก็มีเรื่องเล่าด้วยนะ เรื่องราวบางส่วนเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ อย่างจุดที่เรียกว่าแจกันเทวดา ที่ลานหินสี มีหินที่มีลวดลายเหมือนแจกันโผล่ขึ้นมาที่ 3,000 โบก มีคนนำธูปเทียนไปบูชา ก็เลยคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ให้โชคดีได้เหมือนกัน 3,000 โบกไม่ได้มีจุดเด่นแค่หลุมบ่อรูปร่างแปลกๆเท่านั้นนะ แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่อยู่ในบริเวณเดียวกันด้วย ในบริเวณใกล้ๆยังมีจุดที่แคบที่สุดในแม่น้ำโขง เรียกว่าปากบ้อง โดยมีความกว้างของแม่น้ำแค่ 56 เมตรเท่านั้น ถ้าใครอยากไปเห็นจุดนี้กับตาก็สามารถเช่าเรือมาล่องชมวิวชิลๆได้นะ มีอีกจุดหนึ่งที่ส่วนตัวเราก็อยากจะชวนทุกคนไปดูกัน ก็คือหินผาศิลาเลข ร่องรอยประวัติศาสตร์สมัยที่ฝรั่งเศสรุ่งเรืองในแถบอินโดจีน ฝรั่งเศสเขาได้นำเรือกลจักรไอน้ำมาใช้ในการขนส่งสินค้า ผ่านบริเวณแม่น้ำโขง จึงได้มีการแกะสลักตัวเลขเอาไว้ที่หน้าผาหินทำให้การเดินเรือเพื่อขนส่งสินค้าในตอนนั้นมีความปลอดภัยนั่นเอง หินผาศิลาเลขเนี่ยทำเอาไว้กว่า 200 ปีแล้วนะ จึงเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทำให้เห็นว่าแม่น้ำโขงเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญมาโดยตลอด อีกสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจจากการไปเที่ยวที่ 3,000 โบก ก็คือการได้เห็นวิถีชีวิตของคนริมแม่น้ำโขง เราได้เห็นคนมาตกปลาด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ ว่ากันว่าเขาจะมีประเพณีตักปลากันในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งจะเป็นช่วงที่มีปลาเยอะ สามารถตักปลากันได้ชิลๆด้วยกระชอนริมฝั่งโขงเลย ถ้าใครได้มาเที่ยวเมื่อไหร่อย่าลืมไปดูกันนะ รับรองเลยว่าถ้าไปเที่ยว 3,000 โบก จังหวัดอุบลราชธานี จะได้ความประทับใจแน่นอน The Intelligence พาเที่ยวครั้งหน้าจะพาไปไหน ฝากติดตามกันด้วยนะ